แพรวเสียลูกไป ชีวิตของแพรวก็ไม่มีความสุขอีกเลย แพรวอยากจะออกไป
แล้วเป็นยังไงบ้าง
คุณเล็ก คุณเล็กต้องการอะไรอีกคะ คุณเล็กมาที่นี่ทำไม
นี่เธอลืมฉันได้ลงเลยเหรอแพรว ผัวจะมาหาเมีย ก็ไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลย
อยู่ในนี้นะคะคุณเล็ก คุณเล็กไม่มีสิทธิ์มาพูดแบบนี้กับแพรว ถ้าคุณเล็กเป็นสามีของแพรวจริง คุณเล็กจะต้องรับผิดชอบ กับสิ่งที่คุณเล็กทำตั้งแต่วันนั้นแล้ว ขอร้องเถอะนะคะคุณเล็ก ตอนนี้แพรวกำลังจะได้แต่งงานใหม่ แพรวกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่ แพรวกำลังจะได้มีชีวิตที่อิสระแล้วนะคะคุณเล็ก
ที่ฉันมาหาเธอก็เพราะเรื่องนี้แหละแพรว เธอต้องไปบอกกับคุณแม่ ว่าเธอจะขอยกเลิกงานแต่งงาน
อะไรนะคะคุณเล็ก แล้วทำไมแพรว ต้องไปยกเลิกงานแต่งงานด้วยล่ะคะคุณเล็ก
ก็เพราะว่าเธอเป็นเมียฉันไงแพรว เธอเป็นเมียฉัน ฉันจะให้เมียฉันไปแต่งงานกับคนอื่นได้ยังไง
คุณเล็กพูดออกมาได้ยังไง คุณเล็กมีหน้าบอกให้แพรว ไปยกเลิกงานแต่งงาน แต่คุณเล็ก ไม่กล้าไปบอกความจริงกับคุณลุงคุณป้า ว่าคุณเล็กเป็นสามีของแพรว แล้วคุณเล็ก ก็เป็นพ่อของลูกแพรว คุณเล็กมีความเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่า ทำไมทำแบบนี้ล่ะคะคุณเล็ก
แล้ว นี่เธอเข้าใจฉันบ้างหรือเปล่าเนี่ย ฉันเป็นถึงแม่ทัพองคษัตริย์เทพมนเทียน ทุกคนในบ้านต่างพึ่งพาฉัน และจะให้ฉันมาประกาศว่า ฉันได้เด็กในบ้านมาเป็นเมีย พ่อของแพรวก็หนีคดี แม่แพรวก็มีประวัติ แต่ฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน เข้าใจฉันบ้างสิ
คุณเล็กคิดแบบนี้จริงๆเหรอคะ <laughs> ตามจริงแล้วคุณเล็ก ก็รังเกียจพื้นเพของแพรวอยู่แล้ว แล้วทำไมคุณเล็ก ยังมายุ่งกับแพรวอยู่ล่ะคะ ยังไงก็แล้วแต่ค่ะคุณเล็ก แพรวก็ยังยืนยัน ว่าแพรว จะแต่งงานค่ะคุณเล็ก
นี่ฉันอุตส่าห์พูดดีกับเธอนะ แพรวพันธุ์ ฉันมาเตือนเธอนะ แต่เธอก็ยังไม่ฟังฉัน อยากแต่งงานมากใช่ไหม อยากแต่งมากเลยใช่ไหม
คุณเล็ก
งั้นเธอฟังฉันไว้นะ
คุณเล็กทำบ้าอะไรเนี่ย
ถ้าเธอยังยืนยันที่จะแต่งงาน
ปล่อยแม่ ปล่อย
วันแต่งงานของเธอ มันจะต้อง มีคนตาย
คุณเล็ก คุณเล็กพูดอะไรออกมา หมายความว่ายังไงอะ ไม่คิดจริงใจ แกมา เห็นฉันเป็นนางบำรา ลาแล้วผู้ชายยังเธอ ไม่ขอเสนอ รักให้
จะว่าอย่างไรไม่สน เพราะเธอคือคนของฉัน
เราไม่ใช่คนของคุณ
ไม่มีทางตัดขาดกัน ขอพูดสั้นๆฟังไว้
คุณต้องการอะไร
ถ้าเธอยังกล้า บ้าตะแบง วันที่เธอแต่ง มีตาย
ยังพูดคำเดิม วันที่เธอแต่งต้องมีคนตาย
หมายความว่ายังไงอะคุณเล็ก อย่าทำอะไรแบบนี้ที่แพรวคิดเอาไว้ อย่าทำอะไรบ้าๆนะคุณเล็ก
แก